หมดยุคการเข้าชมโครงการอสังหาแบบเมื่อก่อนแล้วนะครับ แล้วถ้าคุณยังไม่รู้จักคำว่า Metaverse แล้วก็คุณอาจจะเป็นคนที่ล้าหลังก็ได้นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนฟังคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสาร เอ็น เอฟ ที หรือ Metaverse ดีๆที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับ ตอนนี้โครงการอสังหาริมทรัพย์มาเริ่มปรับตัวไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ยุคโควิด สิบเก้า เข้ามาครับ ตอนนี้โครงการอสังหาริมทรัพย์อะส่วนใหญ่เริ่มจะซบเซาแล้วครับ ตอนนี้มีการปรับโครงการเข้ามาใหม่ก็คือเขาเรียกว่าโลก Metaverse กับ เอ ไอ แล้วครับ ล่าสุดในทาง Property Perfect อะเข้าร่วมกับ Brandverse Brandverse เป็นบริบริษัท Digital Transformation ที่ตอนนี้ปรับกลยุทธ์ที่เมื่อก่อนทำแอป ขายทำ Food Delivery อะไรอย่างเงี้ยครับ เริ่มปรับเข้ามาทำแอปดิจิทัลโลกเสมือนอย่าง Brandverse ก็คือการทำ Metaverse ของโครงการเสมือนจริงนะครับ Property Perfect ก็อาจจะสร้างโครงการในโลก Metaverse แล้วก็เวลาเข้าชมห้องเซลล์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะลดน้อยลงนะครับ เพราะว่าทุกคนสามารถเข้าอินเทอร์เน็ตได้ ทุกคนสามารถเข้าไปชมโครงการของ Property Perfect ได้ผ่านแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Brandverse ครับ ทีนี้โลก Metaverse กำลังมาเร็วมาก ถ้าคุณยังไม่ได้พิจารณาของตัวเองนะครับ อาจจะกลายเป็นคนที่ล้าหลังก็ได้นะครับ เพราะธุรกิจใหม่หรืออาชีพใหม่อาจจะเริ่มเข้าไปทางนั้นหมดแล้ว แล้วทีนี้ทาง Metaverse อ่ะก็จะมี เอ ไอ ที่ขายโครงการอสังหาริมทรัพย์เฉพาะอีกในโครงการด้วยนะครับ ต้องลองคิดดูแล้วนะครับว่า ถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะปรับตัวนะครับ